ชิงนะครับตอนนี้เกม5 6 เท่า โอ้ย เสร็จแล้วถ่ายวีดีโอเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอย่างนี้เสร็จแล้ว ไม่ยัง
โตอย่างเดียวเลยครับไม่มีใครกล้าขึ้นครับ เกมชิงครับวันนี้ โอ้ย
ไม่ทำ
ตอมฟางโบเดี๋ยวแน่นมาก ใครขึ้นกัน ไม่ลงครับ ไม่กล้าขึ้นครับ เกมตัดสินแล้ว
ผมไม่ดีไหมอ่ะ ผมไม่ดีไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
เสิร์ฟจะร้องเนี่ย
มีลูกเสิร์ฟ
โอ้
โอ้ย
เบาดิ
เก็บเลย โอ้โหนี่โอ้โห โค้ชสอนมาเลยครับลูกนี้
สลอง
โอ้โห
เฮ้ยสูสี98ครับ เฮ้ย
80นะครับ80
มีออกสลองอยู่
เทรนเนอร์ครับเทรนเนอร์ปาแปงครับตอนนี้
2 match point 2 match point
2 match point ฮะ
เข้าบางโมจะโดนแล้ว
เอ้ย90ครับ
ไปเองอ่ะ มือรับแล้วอ่ะ
โอ้โห
หมอไหวเปล่า
ไอ้พี่หมอแต่นะ จัดการหน่อย